สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับช่องอ้ายพาเพลินนะครับก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้กับช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับผม อ่าวันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลหลวงปู่จื่อวัดเขาตาเงาะอุดมพรจังหวัดชัยภูมินะครับซึ่งรุ่นนี้ก็มีการ พิธีพุทธาภิเษกไปแล้วนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับที่วัด พุทธไพศวรรค์นะครับ นี่ ปลูกเสกพร้อมรุ่น เสือคาบแก้วนะครับเสมาแปดสิบปีนะครับที่ผมได้เอามาแบ่งหนึ่งลังนะครับก็ หมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับหมดตั้งแต่วันที่เปิด <laughs> นะครับก็ขอขอบพระคุณมากนะครับที่ ได้ อุดหนุนนะครับและสนับสนุนอ้ายพาเพลินมาตลอดนะครับในระยะ ตลอดสามปีจะสี่ปีแล้วนะครับก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับสำหรับท่านที่ ติดตามนะครับที่ติดตามมาตลอดนะครับมาเดี๋ยวผมจะเปิดกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเป็นรุ่นราชันรวยพันล้านนะครับต้องบอกเลยว่า รุ่นนี้นะครับ ผู้สร้าง ค่อนข้างทำละเอียดแล้วก็สวยนะครับตั้งแต่ที่ผมเอารุ่นราชันราชันพันล้านของหลวงพ่อพัดปุญญากาโมมาปล่อยเมื่อช่วงปีที่แล้วนะครับที่เอามาเปิดแบ่งให้กับทุกท่านได้บูชากัน นะครับ ต้องบอกต้องบอกเลยว่าเป็นงานพุทธศิลป์มาก นะครับ มาเดี๋ยวมาชมกันเลยว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะอันนี้ผมก็ เพิ่งเอามาแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับ เพิ่งเอามาโดยที่ไม่ได้เปิดจองนะรุ่นนี้ไม่ได้เปิดจองนะสามารถ ถ้าท่านใดสนใจนะครับสามารถจองสามารถเช่าได้เลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องจองนะครับสามารถเช่าได้เลย นะ นะสามารถเช่าบูชากันได้เลยโดยที่ไม่ต้องจองนะครับ ต้องบอกเลยตอนนี้ยังไม่มียอดจองและไม่ได้เปิดจองด้วยนะครับเอามาแค่ลังเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่าเห็นหลายท่าน สนใจนะครับ สนใจผมก็เลยจัดมาให้นะครับตามคำขอนะครับ ปลูกเสกพิธีใหญ่พร้อมกับ เสมาแปดสิบปีของป่องสุพรรณการันตีนะ ต้องบอกเลยรุ่นนี้ป่องเขาบอกว่าสวยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอดูก่อนขอดูหน้างานก่อนสวยไม่สวยนะ นี่ ลุ้นเหมือนเดิมนะครับโดยที่ไม่มีการประมูลใดๆทั้งสิ้นนะครับ แกะเองลุ้นเองนะครับแค่เลือกเบอร์มาเท่านั้นนะครับ เลือกเบอร์เหมือนเดิมนะครับผมจะติดเบอร์หนึ่งร้อยถึงอ่าหนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ทุกท่านก็เอาไปแกะลุ้นเอาเองนะครับ นะ โดยที่ไม่ต้องลุ้นเสียเวลานะครับ ปกติใจจริงนี่คือช่องผมก็ เคยคิดอยากจะทำรายการแบบ ประมูลอยู่แต่ไม่เอาดีกว่านะครับการแข่งขันมันดูอะไรยังไงนะ บางทีบางท่านนะครับปิดไม่ทันนะครับ มันก็จะรู้สึกอาการเหมือนผมนะครับผมก็เคยประมูลเหมือนกันนะครับมันไม่ได้มันก็รู้สึกยังไงแต่พอมามองดูโอ้มเป็นวัตถุมงคลเนาะ บางสิ่งบางอย่าง มันแล้วแต่มุมมองแต่ละท่านนะครับผมไม่ว่ากัน มา นี่ ของแท้ครับผมจัดสร้างเพียงแค่เจ็ดสิบเก้าลังเท่านั้นนะครับ แต่ดีไม่ดีอาจจะ ผมก็มีช่องหนึ่งนะครับ อาจจะ ทำช่องรายการแบบ เปิดเปิดด่วนเปิดกลางลุ้นอะไรเงี้ยแต่แต่ต้องดูก่อนนะครับ <laughs> นะ ต้องดูก่อน เพราะประมูลบางท่านไม่ทันจริงๆนะครับ บางท่านไม่ทัน อันนี้เหรียญอะไรเอ่ยสัมมนาคุณหรือเปล่า อันนี้รายการที่เท่าไหร่ รายการสองสาม อันนี้น่าจะเอ๊ะถ้าสัมมนาคุณมีสี่แล้วเนี่ยมาเดี๋ยวแกะให้ชมกันเลย นะครับ สัมมนาคุณมีสามเหรียญเอ้าแล้วอีกเหรียญหนึ่งคืออะไร <laughs> อีกเหรียญหนึ่งคืออะไร เหรียญนี้น่าจะพิเศษ น่าจะพิเศษหรือเปล่าเนี่ย อ๋อเขาน่าจะเป็นเหรียญแจกในพิธีนะแล้วก็ยัดใส่มาให้นะครับส่วนรายการลุ้นก็จะเป็นกล่องหน้าแดงนะครับ กล่องตลับสีแดง นี่ ต้องบอกเลยว่าทีมงานนี้เป็นเกี่ยวกับ ลงยานะครับลงยาหลายๆรุ่น นะครับของอย่างของบอยท่าพระจันทร์ทีมงานนี้เขาก็เป็นทีมงานที่ลงยานะ ลงยาให้กับทีมงาน ให้กับ พี่บอยท่าพระจันทร์นะครับอย่างรุ่นเจ้าสัวพันล้านของหลวงพ่อทองนะครับแล้วก็เจ้าสัวของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมนะครับแต่ ซึ่ง ปลายปีนี้อาจจะมีข่าวดีนะครับ ของ บอยท่าพระจันทร์นะครับจะไปสร้าง นี่ข่าววงในนะยังไม่แน่ชัดนะครับอาจจะไปสร้างหลวงปู่จื่อวัดเขาตะเงาะอุดมพรนะครับปลายปีนี้อาจจะมีข่าวดี นะครับแล้วก็ออกปีหกเจ็ด นะครับต้องบอกเลยนะครับของ บอยท่าจันทร์นะครับเขาจะ สร้างไม่เยอะนะครับคือสร้างรุ่นเดียวแล้วก็จบเลยนะครับอย่างของหลวง พ่อทองนะครับวัดบ้านไร่นะครับอย่างรุ่นเจ้าสัว สร้างแค่รุ่นเดียวจบเลยนะครับอย่างหลวงพ่อพัดปุญญากาโมนะครับ สร้างรุ่นเดียวแล้วก็จบเลยนะคือเขาจะไม่สร้างเยอะนะครับ แต่โอกาสหน้าไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาอาจจะกลับมาสร้างอีกหรือเปล่าก็ต้อง ดูกันต่อไปนะครับ มาเดี๋ยวมาเปิดกันเลย มาเดี๋ยวเอาเบอร์หนึ่งกันเลยนะครับ ดูซิว่าสวยงามขนาดไหนนะ ก่อนจะ บูชากันนะครับ การันตีเนื้อเงินสามเหรียญ ขออนุญาตดูสักครู่ เอ่อการันตีเนื้อเงินสี่เหรียญเนี่ย โอ้โห เอาไปลุ้นเอาในรังนะครับ เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับแล้วก็เนื้อเงินลงยาพิเศษ เอ่อหนึ่งหน้าแล้วก็เนื้อเงินซาตินลงยาพิเศษสองหน้า เอ่อเนื้อเงิน ซาตินต่อเก้ารอบลงยาจีวรลุ้น ฝังเพชรแค่เก้าเหรียญโอ้โหใครจะเป็นผู้โชคดีละงานนี้นะครับนวะสามเหรียญนะทุกคนนะครับลุ้นนวะสามเนื้อเงินสี่นะครับต้องบอกเลยว่าผู้สร้างนี้เขาค่อนข้างที่จะจัดเต็มนะครับแล้วก็อีกอย่างเขาก็ไม่ค่อยได้สร้างอะไรมากมายนะแต่ถ้าเกิดเขาสร้างทีเขาจัดเต็มเลยนะครับ นี่อย่างหลวงพ่อพัดนะครับก็จะมีราชันพันล้านราชันหมื่นล้านแล้วก็ราชันแสนล้านนะ ที่ผม เคยเอามาเปิดแบ่งให้กับ พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ปรากฏว่า เอ่อ ตอบรับได้ค่อนข้างดีนะครับอย่างรุ่นแรกอ่ะโอ้โหเอามาแบบ นี่ อันนี้ชี้เป้านะครับ มีชี้เป้านะเป็นเนื้อเงินสี่เหรียญนะครับ เป็นเนื้อเงินสี่เหรียญขออนุญาตแกะเลยนะครับ อ่าขออนุญาตแกะไว้ก่อนนะแกะเลยนะครับ แกะเลย อ่า อ่ามา มาชมกล่องแรกกันเลยนะครับอื้อหือ แน่น โอ้แน่นแน่นแน่น โอ้โหแน่นตึ๊บเลยอ่ะ อือหือ โอ้โหกล่องอะไรแน่นแน่นมากเลยอ่ะ นะ นี่เป็นราชันย์รวยพันล้านหลวงปู่จือวัดเขาตังวะอุดมพรนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับผมใครไม่ทัน เสมาแปดสิบปี เสือคาบแก้วนะครับเมารุ่นนี้ไปบูชาก็ได้นะครับเพราะว่าสร้างในที่ระลึก อายุหลวงปู่เหมือนกันนะครับ โอ้โหงานสวยงามมากเลยนะครับ ดูครับอ่ะดูให้ชอบนะครับผม ดูให้ชอบ ดู งานพุทธศิลป์มากนะครับนานๆทีมงานนี้เขาจะจัดเต็มแบบนี้มานะครับ นี่ มีพญาครุฑ นะครับมีพัดยศ ด้านหลังก็จะเป็นพญาครุฑนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับนี่สวยไหม โอ้โหสวยงามมากอ่ะ ไป รายการที่สามเลยนะครับ จะได้คะเนื้อแล้วก็ติดเลขนะครับ เริ่มจัดส่งวันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้วันที่เจ็ดนะครับผม เอ๊ะใช่หรือเปล่า อ่าพรุ่งนี้วันที่เจ็ดนะครับ นี่ สวยงามมากนะครับ เนื้อทองแดงซาตินหน้ากากอัลปาก้าซาติน มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้น่าจะเป็น ผมว่าน่าจะเป็นทองทิพย์ซาติน ปั๊บอ้าวอะไรเอ่ย ผิดอีกแล้วนะเดาแต่ละครั้ง <laughs> อุ๊ยอุ๊ยอะไรเนี่ยโอ้โหเลขตองหนึ่ง ขอดูเลยนะครับสัมมนาคุณ อืม เนื้อโอ้โหได้ได้รายการพิเศษเรียบร้อย ได้รายการพิเศษด้วยนะครับงานนี้ สัมมนาคุณพิเศษเนื้อทองแดงชะนวน หน้ากากอันปาก้าลงยานะครับจัดสร้างอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ จัดสร้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญแล้วก็ได้ตองหนึ่งโอ้โห ดู สวยงามมากครับงานนี้ โอ้โห ดู นี่ โอ้โหสวยอ่ะ แล้วรายการพิเศษด้วยนะครับแต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมรายการพิเศษสร้างเยอะกว่าธรรมดา <laughs> ทำไมสร้างเยอะกว่าธรรมดานะครับนี่อย่างอย่างเหรียญแรกนะครับก็สร้างอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าเหรียญเจ็ดสิบเก้าเหรียญอันนี้พิเศษสร้างอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ สุดๆกันไปเลยนะครับ อันนี้คือใบรายการนะครับ คือใบรายการนะครับนี่ ที่แดงๆนี่คือลุ้นพิเศษนะลุ้นต่อโค้ดราชันยี่สิบเก้านะครับเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือตามใบรายการเลยนะครับรายการก็จะเป็นดังนี้เลยนะครับ อ่าเห็นกันไหมเอ่ยนะครับนี่ โอ้มีเนื้อสัตตะสอดไส้ด้วยนะทุกคน อ่ะก็เอาไปลุ้นกันนะครับในลังนะครับดูนะครับเจ็ดสิบสองเนื้อนะครับเอาไปลุ้นกันเลยนะครับเพลินๆนะครับเอาไปลุ้นเพลินๆเลยนะครับบางรายการก็สร้างน้อยนะนี่นะครับที่เป็นเจ็ดสิบเก้าเหรียญก็จะมีแค่เหรียญเดียวนะเนี่ย เยอะมากเลยรายการเจ็ดสิบเก้านะครับถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านี่น่าจะ สองเหรียญนะครับน่าจะมีสองเหรียญในลัง นะครับ นี่ เต็มที่นะครับจะมี อืมน่าจะมีสองเหรียญในลังนะครับเต็มที่ นะครับเพราะส่วนมากก็จะเป็นเจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้าเห็นไหม เนี่ย เนื้อทองแดงดูสิ มีเนื้อทองทิพย์ลงยาเรือนแสงสองหน้าอ่า เอาไปลุ้นกันนะครับ แม่อยากจะแกะ หรือแกะนี่ <laughs> ฮะหรือว่าจะแกะดีนะครับ แม่ มา รายการสุดท้าย ปั๊บเอ้า อ๋ออันนี้สัมมนาคุณอันนี้ไม่ใช่อ๋ออันนี้ต่างหาก อ๋ออันนี้คือลุ้นต่างหากนะ อันนี้ลุ้นสัมมนาคุณน่ะจะได้สี่เหรียญอ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วผมก็งง <laughs> ผมก็งงนะ อ๋อเขามีพิเศษให้นะครับสัมมนาคุณพิเศษ ก็คือจะลุ้นเจ้าอ่าเจ้าน้ำเงินยี่สิบเก้าเหรียญแล้วก็ทองแดงอันนี้คือได้ทองแดงนะโอเคผ่าน สรุปสัมมนาคุณนะครับ ไม่ใช่พิเศษ นี่ อันนี้คือโอ้โห ดูครับ สวยงามมากนะครับผม รายละเอียดก็ ไปส่องกันนะ ว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ นี่ โอ้โหสวยทะลุซีนนะครับมา เพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวจะไปคะเนื้อกันต่อนะครับ ดูกล่องดูกล่องทุกคนนะครับไม่ต้องกลัวว่ากล่องจะเปิดเองได้นะฟังครับโอ้โห แน่นตึ๊บนะครับ เพราะหลายๆรุ่นเนาะที่เรา เอามากันส่วนมาก กล่องจะจะฝาชอบหลุดนะครับโอ้แต่นี่สุดแต่นี่สุดอะ มา จบโอ้โหสัมมนาคุณอย่างสวยเลยอะ เดี๋ยวแอดมินผมเห็นนี่คง คงเก็บแน่นอน อ่ะ ไป มาเดี๋ยวเราจะมาค้าเนื้อกันต่อนะครับเมื่อกี้นะครับเนื้อเงินสี่เหรียญนะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมกลับด้านหลังก่อนเดี๋ยวบางคนจำซีนได้นะครับ อืม อืม อืมเรียบร้อยมา มาเดี๋ยวผมจะทำการเทใส่ ลังคะเนื้อเลยนะครับนี่ ชี้เป้าเฉพาะแค่เนื้อเงินนะครับนวะสามเหรียญไม่ได้คะนะครับอ่าเดี๋ยวดูนวะซิว่า เป็นแบบไหนนะ นวะลงยาขอบคุดจีวรนะครับนวะต่อเก้ารอบ อ่าลงยาขาวอ่าขาว จีวรทองนะครับลุ้นฝังเพชร สิบเก้าเหรียญนะแล้วก็นวะลงยาสี่สี โอ้โหสุดนะ นี่มีแบ็กโรเดียมมีมหาชนวนมีอันปาก้า เนื้อสัตตะนะครับเยอะแยะมากมาย นะครับ นี่นะครับ อ่าให้ดูกันชัดๆนะครับ นี่ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะคะเนื้อ เทกันเลยนะครับ อ่ะนี่นะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยร้อยเรียบนะครับ มา เรียบร้อยนะครับ ไม่รู้ว่าเนื้อเงินอยู่ตรงไหนแล้วนะ มาต่อไปนะครับเดี๋ยวจะไปกันแบบ เร็วๆไวๆนะครับผมแล้วก็ ติดเลขด้วยนะครับ เป็นประเพณีนะครับ มา นี่นะครับ น่าจะเรียบร้อยทั้งหมดนะซีล ต่างๆ มาไปกันเลยครับ ติดหมายเลขเรียบร้อยแล้วนะครับผมหนึ่งถึงหนึ่งร้อยลุ้นนะครับท่านใดสนใจจะเช่าวัตถุมงคลรุ่นราชันรวยพันล้านหลวงปู่จื่อวัดเขาตาเงาะอุดมพรจังหวัดชัยภูมินะครับออกปีหกหกนะครับ ซึ่งมีพิธีพุทธาภิเษกพร้อมกับเสมาแปดสิบปี เสือคาบแก้วของ ป๋องสุพรรณการันตีนะครับปลูกเสกพิธีเดียวกันเลยนะครับวันเดียวกันเลยนะครับ นี่ก็ติดหมายเลขเรียบร้อยแล้วนะครับท่านใดสนใจหมายเลขไหนนะครับก็ไปลุ้นเนื้อลุ้นโชคลุ้นดวงเอา นะครับ อ่าลุ้นเลขด้วยนะครับไม่ใช่ลุ้นเนื้อนะครับลุ้นเลขด้วยนะครับอย่างที่ผมได้ลุ้นเมื่อตะกี้นะครับผมเมื่อกี้ได้ตองหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ได้ตองหนึ่ง อ่านี่นะครับ นี่นะครับก็ สนใจนะครับผมก็สามารถสอบถามมาได้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมก็จะไป เริ่ม ลงคลิปนะครับหลังจากลงคลิปแล้วนะครับก็ จะมี พี พี เอฟ ซี นะครับ หลายท่านติดต่อมาเช่ากันนะครับจะได้ เตรียมพร้อมในการจัดส่งนะครับให้ไวที่สุดนะครับเท่าที่ผมทำได้นะครับเพื่อที่ทุกท่านได้จะเอาไปลุ้นกันในวันช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ นะครับ ได้ร่วมบุญด้วยนะครับแล้วก็ได้วัตถุมงคลด้วยแล้วอีกอย่างคือวัตถุมงคล รุ่นนี้สวยทุกเหรียญนะครับแล้วมีงานเพ้นท์ด้วยนะครับผมงานเพ้นท์เหมือนด้วยนะครับใครได้ไปนะครับถ่ายโชว์มาหน่อยนะ เขาว่าสวยนะครับในนี้นะครับต้องไปลุ้นเอาเองนะผมไม่มีสิทธิ์นะครับต่อเอ่อถ้าจะมีสิทธิ์ก็ต่อเมื่ออ่าเหลือให้ผม ได้แกะ นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะเหลือหรือเปล่านะครับ โอเค สำหรับวันนี้อ้ายพาเพลินก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมสวัสดีครับ